ค่อยไปเคลียร์กันเอา จ้า เออไม่ส่งวันนี้เพราะว่าเมื่อวานมันค่ำเราคุยกันค่ำ แล้วรับอะไรอีกรับที่พี่เขารับไว้สีขาวสีครีมนั่นใช่ไหม มันเป็นขาวออกครีมนะ ไม่ใช่ขาวจั๊วนะขาวครีม นั่นแหละตัวเดียวกันเพราะวันนี้มีรุ่นเดียว มี5 สี ดูไลฟ์วันนี้หรือเปล่า นั่นแหละเป็นสีครีมขาวครีมนะไม่ใช่ขาวเลยจ้ะ แล้วก็ตัวสีไอ้นั่นเดี๋ยวจะแยกซองให้นะตัวสีชมพูม่วงอ่ะเดี๋ยวจะแยกซองให้แต่สองซองนี้ก็จะไปใหม่ อะไรไม่เป็นไรแต่ทำ COD ไปแหละแล้วก็ต้องจ่ายแกทุกตัวตามนั้นเลยจ้ะจะให้เขารับผิดชอบก็ให้เขาจ่ายให้เลยถ้าเขาของไปถึงบ้านก็บอกมาว่าติดหนี้ป้าอยู่ก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องโอนบอกให้เขาจ่าย COD ให้หนูเลยไม่ต้องโอน ไม่ให้เขาจ่ายปลายทางให้หนูเลย โอเคเรียบร้อยจ่ายเดี๋ยวเราเขียนหน้าซองให้ไม่มีปัญหาถ้าไม่จ่ายก็ตีคืนแค่นั้น
ไม่จ่ายก็ให้ป้าจ่ายออกไปแล้วก็ไปทวงกับเขาไม่ให้ตีคืนเราเสียค่าส่งกลับไปกลับมารู้สึกจะเยอะนะ ถ้าเขาจะสั่งก็ให้เขาจัดการจ่ายเลย ให้เขาทวงกันเองยังไม่ให้ส่งเราส่งของให้แล้วไปเคลียร์กันไม่จบแล้วตีของเรากลับมาเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลย เขาไม่จ่ายก็ป้าจ่ายแล้วป้าก็ไปทวงกับเขาถ้าจะเอาเสื้อเราก็จ่ายแค่นั้นแหละ มันตีของเรากลับไปกลับมารอให้เขาเคลียร์เสร็จแล้วส่งไปใหม่อีกอย่างเงี้ยหรอ
16 ตัว
อันนั้นน่ะที่เขาเอา42 42 44 46 น่ะ
ก็จัด 3ไซส์ให้เขาเลย
มันได้17ไม่ใช่หรอ
ก็ขาดตัวนั้นตัวหนึ่งไงตัวนี้ไม่มี25ไม่มีของ ก็คือได้16 ตัว
สวัสดีค่ะคุณพี่ใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วกดติดตามนะคะเดี๋ยวมา เอาเสื้อใหม่มากันเลยนะคะคุณพี่นะมีแต่เสื้อผ้าใหม่ๆนะคะคุณพี่นะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยถ้าอยากดูเสื้อหนาวบอกนะเดี๋ยวหนูขึ้นเสื้อธรรมดาให้ก่อนเสื้อหนาวก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนตัวนี้หนูเชียร์มากเพราะว่าน้องผ้าดีมากนะคะอยากให้ทุกคนได้ผ้าดีๆใส่สบายๆกันนะคะคุณพี่นะเสื้อหนาวมีหลายท่านอาจจะได้กันไปแล้วเนาะ มากดโทรเข้ามานะคะเสื้อหนาวก็มีตาม step ตาม step อยากได้อะไรขอมาแล้วกันนะคะ
สั่งเสื้อไหม
ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ
จ้ารหัสอะไรคะ
ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ
ดำ300คอกลมใช่ไหม คอกลมผ้าหนาดำ300เนาะ เอาสีดำนะคะคอกลม คอกลมรหัส300สีดำ ราคา300 บาทเนาะ ค่ะหนึ่งตัวคุณพี่ชื่ออะไรนะคะขออีกทีนึง
แป๊บนึงนะคะ
ประจวบ โอเครหัส ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร0802305049เนาะ ปลายทาง300ฮะ เอ้าอันนี้สั่งหรือตามของคะ ถ้าตามของของไปแล้วนะ โอ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ทางเราแล้วทางปลายทางแล้วค่ะทางเราจัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ ไม่นะไม่ได้โทร ไม่งั้นก็รอของก่อนเพราะว่าเขาส่งแล้วตัวนี้มีสินค้าอยู่ จ้ะ ถ้าตามของคือส่งออกแล้วเรารออีกนิดนึง อืม อ๋อไม่ อ๋อไม่ เบอร์นี้ยังไม่ได้โทรออกเลยเพราะวันนี้พี่อ่ะ ไอ้กดมาเมื่อกี้หนูเลยกดกลับไป อืม งั้นไม่ใช่แล้วนั้นรออยู่เดี๋ยวเขาไปส่งให้รอก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ เข้ามาแล้วขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะคุณพี่จ่ายเงินปลายทางได้เลยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อค่ะคุณพี่ขารีบเลยรีบเลย ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งค่ะคุณพี่ขา F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งกดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ ค่ะใหญ่มาก ที่หนูใส่นะคะสีดำนะคะอก38 40 42 44 46 48รหัสตัวนี้9322นะคะรหัส9322เป็นดำลายจุดอก38 40 42 44 46 48กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะฟรีค่าส่งนะคะคุณพี่นะฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งเนาะคุณพี่เนาะฟรีค่าส่งค่ะกดมือถือโทรเข้ามาค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สวัสดีพี่ๆทุกบ้านนะคะเดี๋ยวน้องปักหมุดเบอร์โทรให้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะสั่งนะคะโทรเข้ามาค่ะคุณพี่ค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรนะคะ093ต่อด้วย464แล้วก็6242นั่นเองค่ะคุณพี่ค่ะกดโทรเข้ามาหาน้องแอดมินได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะแอดมินรอรับสายหลังไมค์เนาะหรือว่าอยู่ขึ้นหน้าจอทุกคนมีทุกเครื่องเลย ทุกเครื่องมีนะคะอยู่หน้าจอสีแดงมีให้นะคะกดมือถือโทรเข้ามาเลยค่ะคุณพี่ค่ะกดมือถือโทรเข้ามาเลยเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ขอคนอก ขอคนอก38 40 42 44 46 48ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กับสวัสดีทุกบ้านนะคะกับสวัสดีทุกบ้านกับสวัสดีทุกคนเลยนะคะคุณพี่นะใครเข้ามาแล้วขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วกดติดตามให้หนูด้วยนะคะคุณพี่นะรุ่นนี้จะเป็นรหัสคือ9322คุณพี่อก38 40 42 44 46 48จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยค่ะปลายทางไม่เสียค่าส่งนะคะคุณพี่นะจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเท่านั้นเองค่ะนะคะกระดุมแกะใช้งานได้จริงนะคะรุ่นที่หนูใส่อยู่เป็นรหัสคือ9322นั่นเองเป็นผ้าซาร่ากระดุมแกะใช้งานได้จริงเดี๋ยวตัวไปหนูมาตัวนี้ให้ดีกว่านะคะตัวนี้ขายดีมากวันนี้ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะขออนุญาตใส่รุ่นนี้ให้ดูกันละกันนะคะคุณพี่นะนี่ตัวนี้สวยสีขาวไหมสีขาวสวยมากนะคะมีขาวมีสีครีมแล้วก็สีน้ำตาลสีครีมก็คือสวยนะสีครีมนะสีครีมใส่เวลาใส่ขึ้นกล้องมากแล้วก็ใส่เวลาใส่ขาวผิวใส่ง่ายดีนะคะหนูขอใส่งานตัวใหม่ให้เลยเดี๋ยวหนูเอาแผ่น ตัวจุดวางไว้ข้างบนแล้วกันนะคะคุณพี่นะเผื่อใครอยากได้ตัวจุด กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะคุณพี่ กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะจ่ายเงินปลายทางได้เลยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งกดมือถือโทรเข้ามาค่ะ
พี่ยังไปเอากระสอบไปไหมเอากระสอบมาจากสองใบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กระสอบเขียวทำไม่ได้ไปกระสอบเขียว กระสอบเขียวไม่ใส่เดียวกระสอบที่ใส่มา ของส่งมัน เอามาจากสามใบกันเลย
มาค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาได้เลยมาได้เลยค่ะคุณพี่ขอคนอก38 40 42 44 46 48นะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรหัส92 93เนาะ9324รหัส9324คุณพี่ อก38 40 42 44 46 48ใส่ได้เลยนะคะมีไซส์ให้นะคะมีไซส์ให้ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่นะคะเป็นเนื้อผ้าซาร่าผ้านุ่มนิ่มใส่เย็นใส่สบายไม่ต้องรีดค่ะคุณพี่ผ้านุ่มมากเป็นผ้าซาร่าทุกคนอาจจะเคยรู้นะคะหนูใส่สีครีมให้ดูนะคะสีครีมเวลาใส่สวยมาก เวลาใส่สวยมากนะคะอยู่ได้ไม่แขวนก็ธรรมดาพอใส่ขึ้นมาสวยมากราก็จะมีสีน้ำตาลนะคะราก็มีสีขาวนั่นเองค่ะขาวจะเป็นออกขาวเส้นสีเทาๆแบบนี้นะคะทุกคนมีเส้นเทาๆด้วยนะคะเป็นขาวดำแล้วก็มีเส้นเทาด้วยนิดนึงนะคะตัวนี้สวยมากเอาไปแค่250 บาทค่ะอก38 40 42 44 46 48จ่ายเงินปลายทางได้เลยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งกดมือถือและโทรเข้ามาค่ะ กดมือถือและโทรเข้ามาจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อค่ะ ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ กดมือถือและโทรเข้ามาค่ะกดมือถือและโทรเข้ามาเร็วค่ะเร็วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสนใจตัวไหนโทรหาแอดมินนะคะตัวที่หนูใส่รับตัวที่หนูใส่เนาะตัวที่หนูใส่รหัส923 9 9324รหัส9324จดไว้ด้วยนะคะคุณพี่นะเผื่อบางทีหนูอาจจะพูดผิดพูดถูกพี่จดรหัสไว้เลยเลข9เลข3เลข2เลข4นะ9324กดมือถือและโทรเข้ามาขอคนอก38 40 42 44 46 48จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยปลายทางไม่เสียค่าส่งค่ะจ่ายเฉพาะค่าเสื้อนะคะโทรได้โทรค่ะคุณพี่ขารีบเลยรีบเลยกดมือถือโทรเข้ามา รหัสคือ9324